นี่จ้าไม่จะดอกใหญ่ๆป่งแน,จน่จ้านี่จ้านี่จ้าสองพี่น้องถ้ากินเบิดเลยสองพี่น้องอันนึงโดนกินหมดแล้วจ้าคุณสามีบอกว่าตามมาตามมาตามมาฉันเห็น ไหนแ V X ตุ้มตุลุ่มตุ้มตุ้มปาดโอ้คุนอันนึงคือได้ปลาคุณพี่น้องแต่อันนั้นมันเทาแล้วเอาอาที่ตรงนั้นมาอันจะออนมาคือพอเห็นนะคุณนะนี่จ้านี่จ้านี่จ้าปาดง่าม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 ไหลง่ามไหลโอ้ย จิงอยู่แค่เวทมีเนี้จ้าปาดสวยคักสวยเนี่โอ้ยบย่อยากถอนเลยแม่อืยุ่งการถักเออไม่นี่ไม่ได้ยุ่งกัก่นี่เอามัมันอ,อีตโต้มาอีโต้ไปมีเนี่ย นี่พี่น้องสวยแห้งมังปลาหนาสวยไหมมึงเนจาเห็ดงามบองามไรพี่น้องพี่น้องนี่งามคักงามคับดอกอวบคักเมียคุณสามีบอกว่าจะไปถ่ายยูโรตพี่น้องดอกอ่อนๆงามๆนี่ นี่ดีนะจะอ่อนมานี่ผัวเราจะทั้งปุ่นกระมีเพรานว่าใส่ละ่ะทั้งหลายน้อค่อยๆหาพี่น้องกัลลังออกงามงามดอกงามคักโอ้ยโอ้ยนี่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 นจ้าบักเน่บัพแกน่บัพแกน่นีน่พี่น้องนี่นี่จ้า นี่ปาดดอกงามค่ะอดอกคางงามพี่น้องเนี่ยนี่อันนึงนี่อันนึงจ้านี่อันนึงจะเป็นงามปาดซ้ำเขียนซ้ำเขียนอย่าอ่อนพี่นอ้องนี่ปาดนี่ย้อนใส่กเกงขาอันค้านั่นมา เฮ้ยซิว <S 2 response> mm ่ก hmm. no, no, like um, ินจะโอนบนห้องประเทศนี่ไหนอีกไหนอีกพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นหน้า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 บ้าดอกปักใหญ่นี่ป้าเห็นพ่อจ้าโอ้ยพี่น้องพี่น้องป้าใหญ่ ยังก็แขนย่ออ่อนอีกจก้ะพูดนะงามคักพี่นอ้องเอ้ยนี่ถมก้อนถมก้อนถมก้อนไปประกุดเพนบอรจาพี่น้องเห็นแต่เขาคาเพแวะแม่งกินเพลินด้วยนั่นต้องหาดี่ดีจ้ะแม่งกินพี่น้องมองนี่แม่งหลายนะแม่งกิน แมงกินเพลินจ้าต่แข็งอยู่อย่าพี่น้องอาไปเล่มเอาอน,นี่อาไปเล่มเอาเนาะนั่นจ้าดอกน,น้อยๆดอกน,น้อยๆเพิ่งงามงามนี่จรีระแกงแซบพี่น้องเอ๋ยนี่อันนี้แกงแซบแซบนั่นอีกจ้ะพี่น้องมองนี้ไม่หลายดอกยแต่แมงกินลรวอันนี้แมงบ่กกินจ้ะ ไขคอันี่แม่งกินที่เนอะบเอาดอกจก้ะแม่งกินนี่นี่นี่แง่ <c oughs> เพร,แร่แหวบังเน่งามงามเกงเสียบี่นนองเอ้ยสามยิบบังเน่ เฮ็ดพ An ึ่งเขากำกระดอกงามพี่น้องนี e ่อ right ันนี้แกงแสบขึ้นยังได้พี่น้องนี่แกงแสบขึ้นยังงแซงแกงใส่อันแกงเสนออม้เนี่เฮ็ดพึ่งเขากำก็ออกแล้วพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยใหญ่ประเพณเฮ็ดพึ่งบานเลยพี่น้องเอ้ยบังเนจ่ะงามครับ งามป่าดอกไหนคบพี่น้องเอ,อ้ยอันนี้ได้เอาเนี่ยนี่อันนี้ก็แเ่นเนุ่งกระต่าสีบอมเมนบึงเนี่ยดอกงามงามขาใหญ่คักอุ๊ยออบึงเนี่ยพี่น้องอ,อ้ย อันนี้เก่หรือ,อยังอันนี้เก่หรือ,อยังนนอเจืดเทินยู่ง่าเอาดราจะพี่หน่อยมันเป็นแนวนี่ใหญ่คักมีอีกไม้แถวนี้เห็ดเขากำเห็ดเขากำรดรรอกงามงามงางเ่ย งามครับนี่ตัดขาตัดขาก่อนพี่นอ้องเห็นคนอยู่นี่เห็ดเขากำแม่งจะชอบกินจะพี่น้องนอนกนจะกินเห็ดเขากำนี่ดอกนึงพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ดอกนึงเห็ดเขากำงามงาม บ่น่นของบจ้านี่นี่งามงามงามขึ้นยังดิจ้านี่นี่ตัดขาเป็นออกก่อนอุ้ยทังพิตจ้าตั้งปีตนี่นนี่เนาะ มันไม่หนอนแล้วพี่น้องนี่พี่น้องปลาปลาเฮดมองยอดมาหาอาทิตย์แ้วแล้วพี่น้องเนี่ยปาาายลาหม่องเก่าเนี่หละจ้าปลาหม่องเก่าเ่ละจะนี่ดอกหนึ่งเห็นบน่ดันกลางอดโต,โตเห็นบอ่อจ้างามคักงามคักพี่น้องนี่ไปตัดอีก บาฮาดพี่น้องมีคนมาหาได้นี่มีคนมาหาพี่น้องมึงเนี่ยนะแต่มันเถ่าเพิ่นเขาเจาะตัดนะเงาใหญ่ๆมึงเนี่ยจะ้ะพี่น้องพี่น้องมึงเนี่ย,ยจ้ะพี่น้องเนี่ยอี่หยังอ่ะเตือนเตือนจ้าทานเดิพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยบาาดโอ้ยงามค่าคนอ่ะนะอันนี้น้อยเพิ่นกับพี่จ้ะพี่นอ้องเนี่ยเก็บเก็บจ้ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้คือจังแม่งกินเพิ่นพี่น้องอันถากดำถากดำกินเพิ่นบ่อยากแย่งเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นกินซะเอาตัวนี้นี่งามงามโอ้ยคำเหล่าเด้นี่พี่น้องคำแล้วคำแล้วคำแล้วเพิ่งนเดี๋ยวเอานี่เอานี่น,น,นี่อืมนี่ปัดตัดขาเพิ่นออกก่อนขนตั้งกล้องมันกซ็ซสาพี่น้องมันคำ ทำพี่น้องจิตัดทั้งสี่ละตัดออกทำนี่น้องเขาขาวเพื่อนจ้าพี่น้องไ่ต้องเสียดายเว่าเอาไปเหาก็บว่ก,กินอยู่แล้วให้เพื่นเผาป้าอันนี้นึงนี่จา้านี่บอลยัมีนอนอยู่เดี๋ยวเขาไปเล่นมันจุบ้าเนานะจ๋ะเนาะนี่จา้าอุ้ยนี่อันนี้ดอกน้อยเพื่อนจ้าพี่น้องเห็นบอโตถากพี่น้องดังปื้ยๆอ,อ,อยู่ เน,เนนียงามงาม,มนเนยนะหืม,ม,ม,มหยดหนวดนพ่นอ่อยพ่นกินเนาะนพ่นกินจีบราคาพ่นกวงหมดแล้วเอาดอกหน่อยนี่พี่เนาะดอกหน่อยนี่แสบแสบ,แบนี่เห็นปะนี่นี่ดอกหน่อยโผล่อ้อยพ่นเกิดซะเอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่นี่จ้ะพี่นออกเตรียมตะกาแล้วไม่แต่ดอกใหญ่ นี่จ้าอันดอกนึงพี่นอ้องเอาดอกนี้แม่อก,กินแม่อก,กินแล้วจะเก็บฝาฝ่าวเด้อบ่ที่นี่อุย้ยมองเนี่ยว่เอาดอกพี่นอ้องไอ้พันเป็นแนวซะแม่อก,กินเห็ดเขากำหน่อยเห็ดเขากำหน่อยเห็ดเขากำง่ายมาเพืชไม่ลูกนั่ง หลูด่างพี่น้องนี่หนูปันหาตัดทัดเฝาอยนี้ว่ามมนอนงามงามพี่น้องนั่นดอกนึงนั่นดอกนึ่งงามงามเห็นข้าจอมหาขาจะแนบเห็นเนาะนี่น้ำคักงน้ำเนี่ย ไม่นอนไม่นอนกินนำ้ำนอนกินเนี่ยเบิดแล้วเดี๋ยวส้มนีก็กเอานนอหนังดอกนึงอพี่น้องอันนี้ก็ไม่หลูก็กันจ้ะเนี่ยเหนาใหญ่ครับ ตาดเอาซ้ำหนีได้ปอนี่อันนี้ให้พันใหญ่เป็นสิใหญ่ปอน้อเฮ้ยเป็นินนี่อุ้ยอันนี้เป็นสิใหญ่ไปปอนนี่มีหนอนอีกต่างหากอันนี้อันนี้หน่อยปอนี่ปอนี่พี่น้องได้ซ้ำหนีละอันนี้เออพันใหญ่เนาะกับตัวนี้ขันเพิ่นมาเห็นก็ให้เพิ่นเอาจับขึ้นมาเห็นหอยก็จะตัดอยู่เก็จะเอาขึ้นโบกอ้อันนี้เขาเห็นติ น,นี่ดอกบักง,งามนึงจากพี่นอนะ้องพูนะตัดก่อนเด้อเดี๋ยวก็ไปตัดอยู่บ้านอีกจ้ะเห็นบ่นี่น่ะมีคนมาเก็บอยู่ไหนห็นบ่แต่เพิ่นบ่เห็นพี่นอ้องดอกหนึ่งพี่นอ้องตรงนี้อ่ะค่ะพักเลยพี่บองามงามพี่บ่นี่พี่น้องคนหนึ่ น,น้อนกินอันนี้น้อนกินน้องต้องตาออกเลายๆเออเนี่ยนี่น้อนกินน้อนกินแล้วยังมีในน้อยอยู่แต่ตัวหัวออดอกดีก็ใหญ่แต่ว่านนอนน้อนกินแม่กินจากพี่น้องบา ดอกไ่ค่ะอันนี้นี่ไม่ยงก,กินแล้วเครึ่งหนึ่งปุ๊บอย่ออนสิตาดออกเลยตัดอ,ออกเครึ่งหนึ่งแล้วพี่นอ้องนะเห็นบ่ไม่ยงก,กาดเล่าอซาหนีกับพ่อนะแล้วเขาไปเล่มออกยุบ้านมองนี้ถมุมอันนี้พี่นไว้ถม เห็นดอกนั่นบอกเห็นดอกแต่น,น้ำใยเยบาะจะพี่น้องบ้า,บาดอกใหญ่แต่แมงก็สิกินคือเก่เาล้วจ้าหนินี่มองนี่บ้ามนเริ่มเทาแล้วพี่น้องเริ่มเทาแล้ว แต๊ะขาเพิ่นแข็งแข็งเนี่ยอ่อย้บอลฝ่าปลาซะเนอ่ะบ่เอาดอกจ้าอีกดอกหนึ่งจะเห็นแต่ขาขาวๆบิ่งสิได้บ่นี่ขาขาวๆขาขาวๆปลาคัดอีทากกินเบิดแล้วจ้ะพี่น้องน่ะอีทากกินเบิดแล้วพวกเนี้ย ใหญ่หนึ่งในพี่น้องนี่เกือบย่างกายพี่น้องมันคือใบไ,ไม้นเนี่ยสองดอกเงียงกันพวงเนี่ยอันนี้แม่งกินบ่แข็งอยู่จ้ะพี่น้องแข็งอยู่ตัดก่อนตัดก่อนอดูเขาไปเลี้ยงอยู่บ้านอีกทำหนึ่งก้อน มันฝา่าวมันคาพี่นอ้องมนเนี่ยนอนไปตตาจุบานก็นได้เปตตาจุบานแบบมันคำม,มันคำพี่นอ้องแม่อก,กินแล้วไม่อก,กินเบิดเลยพี่นอ้องบ่เอาดอกมันกินหลายผลอ่ะทุกอันนี้นะไม่มีบนน่นี่อุ้ยเมพี่นอ้องอีหิ๋เนีนอ่อ่อ,อ,อนเปิดออกตรงเนี้ยอุ้ยมีสองมีสองอันพี่นอ้อง สองอัน,น,นุูนะทัง้งฟอนเพิ่งใหญ่หยาเพิ่งเพิ่งนั่นนี่พี่น้องโอ้ยตน้นไม่มองนี่ขาวจุนพูนอยู่ต้นไม้ปิดเพิ่นอือนี่อีกนี่ใหญ่คักพี่น้องอน,นี่ตัดขา น้องใบตัดขาดก่อนเด้อเพิ่นเลอะตาทำอยู่กับพ่อ,อ,อนี่ดูกระปิลางในบ้านอีกนี่เอาอันนี้เพิ่นออกบ่พี่น้องพี่น้อง เพนไดออนถาดุลเรจาจะสิกับบ้านแล้วเนี่ยนะได้เกือบเต็มตะกร้าพี่น้องมึงเนี่ยมึงพระจ้ามึงพระจ้าขอบคุณทุกรายทุกแชรททุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกรายทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพ่อกนคลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บ